เคยไหมครับที่ได้รับ SMS แปลกๆครับผม หรือแอปแปลกๆที่ให้เรากดกู้เงินตามโซเชียลต่างๆนะครับเขาจะแปะลิงก์ไว้นะครับ แล้วพอเรากดเข้าไปนะครับ กลายเป็นลิงก์ที่เข้าไปในกลุ่ม LINE หรือว่า LINE ส่วนตัวอะไรสักอย่าง ซึ่งจะเป็นรูปโปรไฟล์ว่ากู้เงินเงินด่วนเงินไวอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กลุ่ม LINE Official นะครับที่เขาจะมีรูปโปรไฟล์ว่าสินเชื่อเงินด่วน สินเชื่อเงินอนุมัติไว นั่นแหละครับที่วันนี้เปปเปอร์จะมาพูดถึงสิ่งที่พวกเราต้องระวังนะครับผม เศรษฐกิจสังคมสมัยนี้ฮะเราก็มีภาระกันเกือบทุกคนเนาะแล้วก็หลายๆคนก็มีฝันอยากมีบ้านอยากมีคอนโดนะฮะก็ยื่นกู้แบงก์ไปก็ถูกปฏิเสธกันเยอะนะ แต่ว่าผมว่าไปเจอมาเจ้าหนึ่งนะ เป็นคอนโดเงินเหลือครับผมซึ่งเขามีทรัพย์มากมายเลยนะฮะและมีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับหนึ่งในนั้นคือ JM Property นะครับผมก็ใครที่มีภาระไม่ต้องห่วงนะครับ ติดต่อเข้าไปเขาประเมินเราได้เขาช่วยได้เขาดันทุกเคสเลยครับผม ก็แอดไลน์ JM Property ติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ กลับมาพบกับ Pepper Moji ในรอบนี้นะครับ คลิปนี้ Pepper จะไม่ได้มาแนะนำสินเชื่อนะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำแฉกลโกงนะครับ เงินกู้ออนไลน์นะฮะ เงินกู้นอกระบบและมิจฉาชีพนะครับ ผมจะมาเสริมเทคนิคนะครับ ให้ทุกท่านได้แยกแยะได้ทราบนะครับ แล้วก็จะได้รู้ไว้ แล้วก็วิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะครับทำไมใช้คำว่าเบื้องต้นนะครับ เพราะว่ายอมรับว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยกลโกงอะไรต่างๆ ของพวกมิจฉาชีพ มันก็จะพัฒนากันขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทุกท่านสังเกตไหมฮะจะโหมันก็จะไม่หยุดนิ่งนะ มันก็มีความพลิกแพลงทันสมัยมากขึ้นนะครับ แต่ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เปปเปอร์จะเอามาเล่าเนี่ยแชร์กันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่อัปเดตณปัจจุบันให้นะครับ เพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรือว่ากลโกงใด ๆนะครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่อง แฉกลโกงเงินกู้ออนไลน์นะครับ ต้องรู้ทันโจรนะฮะแยกแยะเงินกู้ให้ออกนะครับ แบบไหนที่กู้ในระบบ แบบไหนกู้นอกระบบ และแบบไหนเป็นมิจฉาชีพนะครับ
ที่สุดของงานพื้นไม้ต้อง TP การันตีผลงานทั้งความสวยงามและความพึงพอใจจากลูกค้าเก่ามากมาย TP ให้บริการติดตั้งพื้นไม้และบันไดครบวงจรในราคาโครงการ ยินดีรับบัตรเครดิต โทร 087 756 7337
เนื่องด้วยว่าปัจจุบันนี้ด้วยความเป็นเทคโนโลยีออนไลน์นะครับทำให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นที่เราไม่ต้องออกนอกบ้านไปไหนมาไหนนะครับผมและเดี๋ยวนี้เราสามารถขอเงินกู้ผ่านออนไลน์ในมือถือกันได้มากขึ้นใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นอีกช่องโหว่หนึ่งนะฮะที่เราอาจจะพลาดได้นะครับล่าสุดที่มาของคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเคยได้รับ SMS ประมาณนี้เยอะเหมือนกันแต่ล่าสุดมันมาอีกแล้วฮะผมก็เลย แล้วจะมีใครหลงเชื่ออะไรพวกนี้ไหมนะก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น SMS นะครับหรือว่าโทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับหรือว่า เขาได้ข้อมูลเราจากไหนไม่รู้แล้วเขาแอดไลน์มาครับเขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอะไรพวกนี้หรือว่าเขาจะอ้างว่าเป็นบริษัทเงินกู้ที่จะออกเงินกู้ช่วยเหลืออะไรต่างๆพวกนี้เราอย่าเพิ่งรีบด่วนกดลิงก์นะครับหรือจะกรอกข้อมูลใดๆนะครับก็ควรพิจารณาก่อนนะครับจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบหรือหลอกลวงนะครับโดยทั้งนี้นะฮะศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะเขาได้แนะนำวิธีเช็คผู้ให้บริการเงินกู้ออนไลน์ดังนี้นะครับอย่างแรกเลยวิธีแรกเลยนะฮะเรามาพูดถึงหัวข้อนะฮะแยกแยะผู้ให้เงินกู้ก่อนนะครับผมโดยที่ว่า เรามาดูกันนะฮะจะมีผู้ให้บริการ3ประเภทนะครับ A B C ผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะฮะประเภท A ครับแอปพลิเคชัน A นะครับเขาให้เงินกู้เต็มอัตราจำนวนนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่เกินที่ทางการกำหนดไว้นะครับอันนี้1นะแอป A นะ มาแอป B ครับแอปพลิเคชัน B เนี่ยเขาบอกว่าได้เงินไม่เต็มจำนวนแต่ต้องจ่ายคืนเต็มจำนวน ดอกเบี้ยหรือค่าปรับสูงระยะเวลาชำระคืนสั้นโทรทวงหนี้ข่มขู่และคุกคามฮะ อันเมื่อกี้แอปพลิเคชัน B นะมาแอปพลิเคชัน C นะฮะอันนี้เป็นยกตัวอย่างนะแอป C เขาว่าให้โอนเงินก่อนไปเป็นค่าใช้จ่ายเช่นค่าค้ำประกันค่าดำเนินการค่าลัดคิวโดยบอกว่าถ้าไม่จ่ายจะไม่โอนเงินกู้นะฮะ หลอกให้โอนเงินเรียบร้อยสุดท้ายไม่ได้กู้จริงนะ จะเห็นได้ว่าที่มาเนี่ยมันจะคล้ายๆคลึงกันนะครับแต่ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยเราจะเห็นว่าแอป A เนี่ยให้เงินกู้เราเต็มจำนวน อัตราดอกเบี้ยไม่เกินที่เขากำหนดไว้ ส่วนแอป B เนี่ยมันเป็นการกู้นอกระบบใช่ไหมฮะมักจะให้เงินกู้ไม่เต็มจำนวนนะฮะต้องมีจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนนะ แล้วเมื่อคืนเงินกู้ที่ต้องจ่ายเนี่ยโอ้โหบวกดอกแล้วดอกบานเลยฮะบานแบบมากกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ หากจ่ายช้าก็จะถูกข่มขู่ถูกประจานถูกอะไรต่างๆนานาที่เราเคยมีข่าวกันนะฮะหรือว่าโทรไปทวงกับรายชื่ออื่นๆนะฮะที่เราลงไว้ผู้เกี่ยวข้องของเราหรือว่าไม่ว่าญาติสนิทหรือเพื่อนเราในรายชื่อโทรศัพท์อะไรพวกนี้ครับส่วนแอป C นะครับก็จะออกเป็นแนวแอปเงินกู้ปลอมนะฮะโดยจะใช้วิธีการต่างๆครับอาทิโฆษณาบนเว็บไซต์นะครับหรือว่าทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับจริงๆอันนี้เปเปอร์เห็นมาเกือบทุกช่องทางแล้วนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสจะ crop มาดูนะครับจริงๆมีทุกช่องทางยิ่ง Line OA นี่ผมยิ่งเห็นเลยนะฮะใน Facebook ก็จะมีบ้างนะครับเราต้องกลั่นกรองเอานะครับหรือแม้แต่โทรหาโดยตรงก็มีนะครับซึ่งถ้าเขาติดต่อมาอะไรพวกนี้แล้วเราเผลอเราสนใจอะไรพวกนี้เนี่ยมิจฉาชีพก็จะส่ง SMS มาให้นะฮะแล้วก็ให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอปนะครับหรือว่าจะให้แอดไลน์คุยกันก็มีนะครับจากนั้นก็จะถามข้อมูลส่วนตัวเพื่อที่จะทำสัญญาเงินกู้นะฮะแล้วก็ขอเอกสารอาทิพวกสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสมุดบัญชีเงินฝากลักษณะมันจะคล้ายๆกับเวลาเราไปกู้กับธนาคารครับเพราะธนาคารหรือสถาบันการเงินเขาก็จะขอเอกสารประมาณนี้นะฮะพอมันคล้ายๆกันเนี่ยหลายๆท่านก็จะเริ่มหลงเชื่อใจพวกนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะโน้มน้าวนะฮะ ให้โอนเงินเป็นค่าค้ำประกัน โดยจะบอกว่าจะคืนให้พร้อมกับเงินกู้นะฮะไม่จริงหรอกเงินไปแล้วอ้อยเข้าปากช้างแล้วฮะซึ่งถ้าหากหลงกลนะก็จะหลอกล่อให้โอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเช่นอ้างว่าที่โอนไม่ได้เพราะเหยื่อกรอกเลขที่บัญชีผิดอย่างนี้ก็มีนะ มีค่าใช้จ่ายในการแก้ไขเอกสารเพื่อปลดล็อกนะหรืออาจจะต้องจ่ายค่าลัดคิวนะจึงจะได้เงินเร็วขึ้นโอ้โหแปลกนะหากเหยื่อเริ่มรู้ทันนะฮะก็จะเริ่มถูกบล็อกทำให้ไม่สามารถติดต่อได้อีกนะฮะมันเจ็บไหมล่ะครับที่ว่าไปเมื่อกี้ก็คือขั้นตอนในการแยกแยะก่อนนะหลังจากเราได้รับสารอะไรต่างๆนะครับข้อ2นะฮะไม่แน่ใจอย่าเพิ่งคลิกนะครับผมหลังจากเราลองแยกแยะแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจอีกอะว่าไอ้เจ้าเนี้ยว่ามันใช่สถาบันการเงินที่ให้กู้ในระบบจริงหรือเปล่า สามารถตรวจสอบได้ดังนี้นะครับ1นะครับเราสามารถตรวจสอบรายชื่อแอปแล้วก็ชื่อผู้ให้บริการนะครับนำข้อมูลชื่อแอปและชื่อผู้ให้บริการไปเทียบกับรายชื่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตนะครับโดยสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมในหัวข้อเช็คแอปเงินกู้นะครับผมนี่ลองเข้าไปดูนะครับที่รวบรวมรายชื่อผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตในส่วนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลครับ และก็ยังมีลิงก์ไปยังเว็บไซต์กระทรวงการคลังอีกนะครับซึ่งรวบรวมรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อซึ่งผมจะทิ้ง QR code ตรงนี้สามารถลองเล่นนะครับลองเช็คได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้หลอกลวงนะครับลองดูครับ ข้อ2นะครับติดต่อสอบถามที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ได้จากข้อ1นะครับผมนะฮะเราก็รีเช็คไปนะครับผมจริงๆขนาดออมสินยังโดนแอบอ้างเลยใครที่ตามข่าวจะเห็นออมสินกรุงไทยพวกนี้ เขาโดนแอบอ้างกันเยอะมากเลยครับพวกนี้มันจะสวมรอยนะครับสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารดังๆนะครับอาจจะไม่มีโลโก้อะไรพวกนี้แต่เขาจะเขียนชื่ออะไรพวกนี้มาแล้วก็มีลิงก์แปลกๆมานะครับที่ไม่ใช่ลิงก์ Affiliate ด้วยนะครับฉะนั้นเราจึงควรสอบถามหรือหาข้อมูลด้วยตัวเองจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับว่าเป็นแอปของผู้ให้บริการจริงหรือไม่นะครับข้อ3นะครับเลือกแหล่งดาวน์โหลดแอปที่ปลอดภัยนะครับเชื่อถือได้และไม่ใช้โทรศัพท์มือถือที่ถูกดัดแปลงมาทำธุรกรรมทางการเงินนะครับข้อ4นะครับอย่าลืมอ่านรายละเอียดในสัญญาเงินกู้นะครับหรือว่าเงื่อนไขนะครับก่อนการกู้นะครับเราอย่ารีบกู้จนลืมดูรายละเอียดที่จำเป็นนะครับเช่นอัตราดอกเบี้ยนะฮะลองดูไว้นะครับระยะเวลาหรือจำนวนเงินที่ต้องจ่ายคืนนะครับที่สำคัญต้องคำนึงถึงความสามารถในการผ่อนชำระของเราโดยควรกู้เท่าที่จำเป็นนะครับและรวมภาระผ่อนชำระหนี้ทุกก้อนนะครับของเราต่อเดือนไม่ควรเกิน1ใน3ของรายได้ต่อเดือนเพื่อไม่ให้เกินกว่าการที่เราต้องจ่ายคืนได้นะครับการปราบปรามและการควบคุมดูแลเงินกู้นอกระบบและมิจฉาชีพนะครับเป็นเรื่องใหญ่นะฮะที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับในการปิดช่องโหว่เพื่อป้องกัน ภัยทางการเงินนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ การป้องกันตนเองที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการติดตามข่าวสารการเตือนภัยต่างๆนะฮะอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้รู้ทันเช่นเพจ PCT Police นะครับของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่สำคัญนะครับเราต้องไตร่ตรองด้วยเหตุและผลนะครับ หากไม่แน่ใจนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานทางการที่เกี่ยวข้องก่อน ก็จะช่วยให้เราใช้บริการออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยครับผม ซึ่งนะฮะหากโอนเงินไปให้มิจฉาชีพแล้วนะฮะให้รีบไปแจ้งความนะครับที่สถานีตำรวจท้องที่ก่อนนะครับผม หรือหากต้องการคำปรึกษาหรือแจ้งเบาะแสนะครับ สามารถติดต่อสปอสตร <laughs> โหยาวนะฮะสปอสตรนะครับก็คือตำรวจ PCT เรานี่แหละสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะโทร 1599 นะครับ ผมจะเสริมให้นะฮะตอนที่ผมยังอยู่ฝ่ายสินเชื่อนะฮะตามรูปนี้เลยนะฮะ ตอนนั้นก็จะทำสินเชื่อต่างๆให้กับลูกค้านะครับ ก็ผมจะเล่าว่าแน่นอนฮะมันมีอาการ add ไลน์คุยกันอะไรพวกนี้อยู่แล้วฮะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันต้องเกิดการ KYC ทั้งสองฝั่ง KYC คือเราต้องยืนยันตัวตนลูกค้าด้วยนะฮะว่าตัวตนลูกค้ามีจริงนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้ากลัวสถาบันการเงินหรือธนาคารอย่างเดียวนะฮะธนาคารก็กลัวลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่ากลัวว่าเจ้าหน้าที่จะไปเอาลูกค้าที่ไหนมามีตัวตนจริง หรือว่าสวมรอยอะไรมาพวกนี้หรือเปล่านะฮะจึงต้องเกิดการ KYC ขึ้นด้วยนะครับตามระเบียบนะครับพอ KYC ลูกค้าแล้วเราจะขอเอกสารลูกค้าเนี่ยส่วนมากเนี่ยแต่ก่อนเราก็จะ add ไลน์นะคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างโน่นนี่นั่นนะฮะแน่นอนฮะมีหลายท่านฮะต้องเจอลูกค้าแบบแล้วเราเป็นสถาบันการเงินหรือเป็นธนาคารจริงหรือเปล่าใช่ไหมฮะลูกค้าสามารถเช็คได้นะ อันนี้เปเปอร์แนะนำไว้ให้นะครับว่า เราอาจจะขอดูบัตรเขานะฮะบัตรต่างๆนะฮะการแสดงบัตรการโชว์บัตรนะฮะ เพื่ออ้างอิงนะครับ หรือว่าได้ชื่อนามสกุลมานะฮะเราสามารถตรวจสอบกับธนาคารนั้นๆ ได้ว่าคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารไหมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะตรวจสอบได้ มันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือด้วยนะฮะว่าลูกค้าจะเชื่อว่าอ่ะนี่เจ้าหน้าที่ธนาคารจริงโอเค อย่างนี้น่าเชื่อถือครับ อันนี้เราก็ส่งเอกสารแบบสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะที่จะเตือนภัยระวังนะครับสำหรับแอปเงินกู้ต่างๆนะครับที่อาจจะไม่ถูกกฎหมาย หรืออาจจะหลอกลวงและเป็นมิจฉาชีพนะครับที่จะเข้ามานะครับให้แฟนๆช่องนี้ครับ PepperMoji Variety นะฮะหมดห่วงได้เลยครับว่าสินเชื่อต่างๆที่แนะนำนะฮะไม่ว่าในปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับที่ช่องนี้จะแนะนำนะฮะเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายแน่นอนครับ
ที่สุดของงานพื้นไม้ต้อง TP การันตีผลงานทั้งความสวยงามและความพึงพอใจจากลูกค้าเก่ามากมาย TP ให้บริการติดตั้งพื้นไม้และบันไดครบวงจรในราคาโครงการ ยินดีรับบัตรเครดิต โทร 087 756 7337 ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัย เรื่องที่อยู่อาศัยต้อง JM Property ดันทุกเคสสู้ทุกปัญหา แอดไลน์ @JMProperty ครับผม
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ และชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามแบบกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ